โครงการใหม่ เงื่อนไขรับเงิน 5,000 บาท กลุ่มไหนได้รับเงิน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสาร ความรู้ สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง มติครม.อนุมัติสำหรับเงื่อนไขการรับเงิน 5,000 บาท กลุ่มไหนได้รับเงิน 5,000 บาท มีคำตอบ มีรายละเอียดสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มาติดตามรับชมกันต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับโครงการใหม่ และเงื่อนไขที่จะได้รับเงิน 5,000 บาท ได้แก่ กลุ่มผู้สูงวัย เมื่อสบส.ไฟเขียว โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวกลุ่มผู้สูงอายุ เที่ยวไทยวัยเก๋า แจกเงินสูงสุดไม่เกิน 5,000 บาทต่อคน คือกลุ่มผู้สูงอายุจำนวน 1 ล้านคน เดินทางท่องเที่ยวในประเทศ วันธรรมดา ผ่านบริษัทนำเที่ยว ซึ่งเงื่อนไขของโครงการนี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวกลุ่มผู้สูงอายุ เที่ยวไทยวัยเก๋า มี 7 เงื่อนไข ดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 เป้าหมายจำนวน 1 ล้านคน ข้อที่ 2 วงเงินงบประมาณ 5,000 ล้านบาท โดยให้เบิกจ่ายในวงเงินงบประมาณเดิมภายใต้โครงการเราเที่ยวด้วยกัน ข้อที่ 3 ผู้เข้าร่วมโครงการต้องเป็นผู้ที่มีอายุ 55 ปีขึ้นไป เดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัดในวันธรรมดา วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดี ผ่านบริษัทนำเที่ยว โดยมีราคาแพ็กเกจทัวร์ เริ่มต้นขั้นต่ำ 12,500 บาท และมีรายละเอียดระยะเวลาในการเดินทางท่องเที่ยวอย่างน้อย 3 วัน 2 คืน ข้อที่ 4 ผู้เข้าร่วมโครงการต้องแสดงตนเพื่อรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทย ข้อที่ 5 บริษัทนำเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการต้องจดทะเบียนก่อนวันที่ 1 มกราคม 2563 เท่านั้น ข้อที่ 6 รัฐบาลสนับสนุนการเดินทางท่องเที่ยวผ่านบริษัทนำเที่ยวในกลุ่มผู้ที่สูงอายุ 40% สูงสุดไม่เกิน 5,000 บาทต่อ 1 ท่าน และข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายนะครับ บริษัทนำเที่ยวสามารถรับนักท่องเที่ยวได้บริษัทละไม่เกิน 3,000 ราย ซึ่งอย่างไรนะครับ โครงการนี้น่าจะมอบความสุขให้กับผู้ที่สูงวัยกันนะครับ หากมีข่าวที่อัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube HR Channel กันต่อด้วยนะครับ กดติดตามได้เลย และหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ